ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการก้าวตามกัน รายการที่จะพาทุกท่านก้าวไปด้วยกันในการพัฒนาทักษะชีวิตการทำงาน และการสื่อสารเพื่อให้เราทุกคนเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นใจและมีเป้าหมาย ผมโทนี่กิติกรนันทวงศ์อยู่กับทุกท่านเช่นเคยครับสำหรับหัวข้อที่เราจะมาพูดถึงในครั้งนี้เรียกได้ว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆนะครับ และจำเป็นอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันนั่นก็คือการประยุกต์ใช้ Growth Mindset กับการดำเนินชีวิตในยุคดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็นการใช้เทคโนโลยี การเรียนรู้การทำงาน หรือการอยู่ร่วมกับโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วแบบนี้นะครับ เราจะปรับตัวอย่างไรด้วยวิธีคิดแบบ Growth Mindset วันนี้เรายังมีแขกรับเชิญคนสำคัญนะครับ ต้อนรับครูจิน จิณณ์วราถิ่นทวี ผู้อำนวยการและผู้ก่อตั้งสถาบันจินตพัฒน์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคุณโทนี่และสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านค่ะ
ครูจินครับต้องยอมรับเลยนะครับว่าโลกยุคนี้เปลี่ยนเร็วมาก เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเข้ามาทุกวัน
ค่ะ
งานบางอย่างเนี่ยหายไปงานใหม่ก็เกิดขึ้นเร็วมาก คำถามก็คือเราจะอยู่รอดและอยู่เป็นได้อย่างไรครับ
ต้องเริ่มต้นจาก Growth Mindset เลยนะคะ
ครับ
แนวคิดที่ทรงพลังมากๆ เรียกว่านำมาปรับใช้กับยุคดิจิทัลที่เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การแข่งขันสูงมากๆได้เลยนะคะ เขาบอกว่า Growth Mindset เนี่ยคนเชื่อว่าความสามารถของตัวเองเนี่ยพัฒนาได้ตลอดเวลา
อืม
และใช้ความพยายามที่จะเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้น ตรงข้ามกับ Fixed Mindset ค่ะ ที่เชื่อว่าความสามารถคงที่เกิดมาเท่านี้ได้เท่านี้อยู่ที่เดิมแบบนี้ค่ะ ดังนั้นเราจึงจำเป็นมากๆที่เราจะต้องใช้เรื่องของ Growth Mindset ในการพัฒนาในยุคดิจิทัล อย่างที่คุณโทนี่บอกไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป หรือความทันสมัยที่เข้ามา อันดับแรกเราต้องปรับตัวก่อนเลยค่ะ ดิจิทัลมีความท้าทายอะไรบ้าง
ครับ
ยุคดิจิทัลค่ะ เทคโนโลยีเปลี่ยนไว ทักษะหลายๆทักษะตกยุคแล้วค่ะ ถ้าเราไม่พัฒนาทักษะของตัวเองให้ก้าวทันกับเทคโนโลยีถือว่าทักษะที่เรามีอาจจะตกยุค และเราอาจจะไม่ได้ใช้ทักษะนั้นในการทำงานแล้ว ถ้าเกิดว่าเราไม่พัฒนา เราอาจจะเป็นหนึ่งคนที่ถูกคัดเลือกออกจากองค์กร
อืม
คัดเลือกให้ออกไปนะคะ ไม่ได้อยู่ในองค์
น่ากลัวนะ
ไม่ได้อยู่ในองค์กรต่อนะคะ
ครับ
ดังนั้นคือถ้าเทคโนโลยีเปลี่ยนเราต้องปรับเปลี่ยนให้ทันกับเทคโนโลยี แล้วก็พัฒนาทักษะต่างๆที่สอดรับกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ สอดรับกับการทำงานในยุคดิจิทัล อันนี้คือข้อแรกเลย คือทักษะตัวของ skill เราอะค่ะ เราต้องพัฒนา skill ของเราแบบรอบด้านเลย วันนี้หนึ่ง skill อาจจะไม่เพียงพอ วันนี้ skill ด้านการใช้เทคโนโลยีของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมาก แต่เราเชื่อว่า Growth Mindset ค่ะ ความคิดที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีตลอดเวลา เราสามารถที่จะมีทักษะการใช้เทคโนโลยีที่ยอดเยี่ยมที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอน ถ้าเกิดเราเรียนรู้แล้วก็ใส่ใจแล้วก็พัฒนาต่อไป อีกหนึ่งประเด็นค่ะ ในส่วนของยุคดิจิทัลค่ะ ข้อมูลข่าวสารเนี่ยมีเยอะมากหลั่งไหลเข้ามาเป็นจำนวนมากๆเลยค่ะ ดังนั้นเราต้องใช้เรื่องของทักษะการคิด คิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ คิดเชิงกลยุทธ์ค่ะ ในการเลือกข้อมูลข่าวสารที่มีอยู่มากมายมาใช้ประโยชน์สูงสุดในการทำงาน ในการใช้ชีวิต หรือในการสื่อสารร่วมกับบุคคลทั่วไป อันนี้คืออีกหนึ่งสิ่ง อ่า สองประเด็นแล้วเนาะ
ครับ
เทคโนโลยีเปลี่ยนไวมากทักษะเราก็ต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้น
อืม
ข้อมูลข่าวสารเยอะมากค่ะ เลือกใช้ยากมาก ถ้าเกิดเราไม่มีวิจารณญาณ ดังนั้นใช้การคิดวิเคราะห์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ การคิดเชิงกลยุทธ์เพื่อเลือกใช้ข้อมูลข่าวสารต่างๆ มาใช้ประโยชน์ในการทำงาน มาใช้ประโยชน์ในการใช้ชีวิต อีกประเด็นหนึ่งค่ะ ในยุคดิจิทัลแบบนี้มีการแข่งขันสูงมากๆในหลากหลายอาชีพ
ครับ
หรือแม้กระทั่งในอาชีพของเราเองที่มีคู่แข่งมากมาย อาจจะเป็นคู่แข่งทางการตลาด หรืออาจจะเป็นคู่แข่งที่เรียกว่าอาจจะดึงลูกค้าของเราไปได้ หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะที่เป็นการแข่งขันในหลากหลายอาชีพ ดังนั้นเราทำยังไงที่เราจะอยู่ในยุคดิจิทัลได้ พัฒนาตัวเองเพื่อสามารถแข่งขันกับคนอื่นได้ อ่า ต่อไปค่ะ ยังคงมองว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิตเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในยุคดิจิทัลแบบนี้ เทคโนโลยีก็มีแล้ว
ครับ
อะไรต่างๆมีมากมาย เราสามารถเรียนรู้จากเทคโนโลยีดิจิทัลได้หมดเลย เขาเรียกว่าความรู้อยู่บนอากาศ ตอนนี้เขาบอกว่าตอนนี้เงินเงินอยู่บนอากาศหมายความว่าเราสามารถทำงานบนสื่อโซเชียลได้ เหมือนกันค่ะ ความรู้อยู่บนอากาศ เราสามารถหาความรู้ต่างๆบนอากาศได้เพียงแค่ปลายนิ้วเราสัมผัส ขอเพียงแต่ว่าเราขยันมีวินัยใส่ใจเรียนรู้ เราก็สามารถที่จะได้ข้อมูลข่าวสารต่างๆมามากมาย อ่า นี่คือหนึ่งสิ่งที่ที่สำคัญมากๆ และประเด็นอีกหนึ่งประเด็นค่ะ เขาบอกว่าความผิดพลาดหรือ feedback ที่เกิดขึ้นในโซเชียลที่เราแชร์ออกไปอะค่ะ อันนี้ต้องต้องระวังมากๆ ไม่ว่าเราจะแชร์ความผิดพลาดของคนอื่น หรือเราอาจจะโพสต์ไปแล้วเกิดความผิดพลาดแล้วเกิด feedback กลับมาเนี่ย เราต้องใช้ทัศนคติเชิงบวก เพื่อที่จะทำให้การ feedback กลับมาของเรา หรือ feedback กลับมาของคนอื่นเนี่ยทำให้เราสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ โดยไม่ noise โดยไม่รู้สึกว่าแย่มากๆ โดยโดยไม่รู้สึกว่าเป็นการ หมดกำลังใจในการใช้ชีวิตแบบนี้ค่ะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคดิจิทัล
อือฮึ ข้อนี้ต้องระวังมากเลยนะครับในยุคนี้เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเผลอไผลในการที่จะอ่ากดคีย์บอร์ดแล้วก็กด Enter เข้าไป
อ่า
จะลบเนี่ย บางทีไม่ทันแล้วมีคนแคปไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้แล้ว ไม่ทันแล้ว อ่า มีคนแคปแล้วหรือระบบ เอ ไอ จำไปแล้ว
อืม
แบบนี้ค่ะนี้อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆที่บอกว่าถ้าเรามี Growth Mindset Mindset ของการรักตัวเอง การพัฒนาตัวเอง หรือเอาในเรื่องของ positive thinking หรือการคิดบวกเข้าไปจับนะคะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับโซเชียลทั้งหมดเหมือนประเด็นเมื่อสักครู่ ถ้าเราเป็นคนคิดลบ เราจะโพสต์อะไรออกมาแบบลบๆ
ครับ
ถ้าเราเป็นคนคิดลบ เราจะแชร์ในสิ่งที่ เชิงลบให้กับสังคมหรือคนที่มาเสพสื่อหรือเสพโซเชียลมีเดียที่เราได้ได้โพสต์ไปหรือเราได้สื่อสารกัน อันนี้สำคัญมากๆดังนั้นค่ะ ขอให้ใช้เรื่องของการคิดบวก ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์การแชร์หรือการคอมเมนต์อ่าคอมเมนต์ใต้ประเด็นต่างๆที่สำคัญโดยเฉพาะกระแสสังคมณปัจจุบัน เราจะเห็นได้ว่าถ้าท่านใดที่ไม่ได้มีทัศนคติเชิงบวก จะเป็นเหมือนว่า ไม่ได้คิดก่อนพิมพ์ ไม่ได้คิดก่อนที่จะคอมเมนต์หรือไม่ได้คิดก่อนที่จะแชร์เนี่ยผลเสียต่างๆตามมามากมายเลยค่ะนี่คือเรื่องของพลังงานลบที่ส่งต่อต่อกันและพลังงานลบที่ส่งต่อต่อไปเนี่ยมันไม่ได้แค่เกิดขึ้นแค่ว่าเราส่งพลังงานลบให้คนอื่นพลังงานลบนั้นจะ feedback กลับมาที่ตัวเราทันทีจะทำให้เรากลายเป็นคนที่ ดูไม่ดีหรืออาจจะสร้างความเสียหายให้กับเราในการทำงานหรือการใช้ชีวิตได้ด้วยค่ะ
ครับ
นี่คือสิ่งสำคัญ
ครูจินครับ มีอยู่คำถามหนึ่งสำหรับคนที่มีความคิดแบบเดิมๆ หรือว่า Fixed Mindset เนี่ย ก็จะคิดว่าฉันก็เป็นแบบนี้แหละ
อืม
มันจะส่งผลเสียยังไงในยุคดิจิทัลแบบนี้ครับ
ที่บอกว่าฉันก็เป็นแบบนี้แหละนี่คือประเด็นหนึ่งที่ ถามและตอบกับตัวเองว่าอืมฉันก็เป็นแบบนี้แหละแสดงว่าคำนี้ค่ะคือคือคำที่สื่อได้ว่าคนคนนี้ไม่ได้คิดจะพัฒนาตัวเองฉันก็เป็นแบบนี้แหละฉันก็เป็นไปแบบนี้ฉันมีความสามารถแบบนี้ก็จะเป็นความสามารถแบบนี้ฉันคิดแบบเนี้ยคนอื่นมองว่าฉันคิดลบแต่ฉันคิดว่าฉันคิดแบบเนี้ยฉันก็จะคิดแบบนี้ตลอดไปแสดงว่าถ้าเกิดเกิดประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ยหมายความว่าตัวเองไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ
อืม
Growth Mindset คือคนที่รักการเปลี่ยนแปลงรักการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเหมือนกับว่าตอนนี้ไม่ได้พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองปิดกั้นทุกอย่างโดยเฉพาะการปิดกั้นในการพัฒนาตัวเองด้วยและหมายถึงการไม่รับฟังความคิดเห็นไม่รับฟังคำวิพากษ์วิจารณ์หรือคำแนะนำจากคนอื่นด้วยกับประโยคที่คุณโทนี่พูดมาเมื่อสักครู่ถ้าคนแบบนี้เขาเรียกว่า Fixed Mindset
ครับ
จะไม่ได้เริ่มต้นจากการพัฒนาตัวเองเลยก็จะเป็นเขาเรียกว่าจุดบอดเป็นหลุมพรางเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอนนะคะ
ครับ และแบบนี้ Growth Mindset ในยุคดิจิทัลเนี่ยควรจะแสดงออกมาในรูปแบบไหนบ้างครับ หรือว่าเราจะมีการประยุกต์ใช้ Growth Mindset ในยุคดิจิทัลยังไงครับ
การประยุกต์ใช้ Growth Mindset ในยุคดิจิทัลนะคะเริ่มต้นเอาประเด็นแรกก่อนเลยให้ทุกคนมองว่าทักษะทุกอย่างเรียนรู้ได้
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
ไม่ว่าจะเป็นเจเนอเรชันไหนก็แล้วแต่ค่ะให้คิดเสมอว่าทักษะทุกอย่างเรียนรู้ได้และพัฒนาได้ไม่ต้องกลัว ไอ ที ไม่ต้องกลัวเทคโนโลยีไม่ต้องกลัว เอ ไอ เรียนรู้และฝึกฝนบ่อยๆค่ะและตอนนี้มีโปรแกรมเรียนรู้ออนไลน์ต่างๆมากมายเลยเราสามารถที่จะฝึกฝนได้เราเรียนรู้ออนไลน์ด้วยเรียนรู้ onsite ได้ด้วยแล้วก็ อย่าคิดว่าตัวเองไม่เก่งอ่าอันนี้สำคัญมากๆ อย่าคิดว่าตัวเองไม่เก่ง อย่าคิดว่าตัวเองฉันก็ได้เท่านี้แหละ ฉันก็เป็นแบบนี้แหละ ขอให้คิดว่าฉันเก่งขึ้นได้ ฉันพัฒนาขึ้นได้ ทักษะทุกอย่างเรียนรู้ได้ อันที่สองค่ะ อันนี้สำคัญมากๆที่เราเน้นย้ำกันทุกๆตอนเลยคือ เปิดรับ feedback หรือคำวิจารณ์จากบุคคลอื่น รวมไปถึงจากโลกโซเชียลด้วย โพสต์อะไรไปโดนติ โพสต์อะไรไปโดน ทำให้รู้สึกโกรธ หรือคอมเมนต์ที่ไม่ดี หรือมีศักยภาพอะไรออกไปแล้วเราแสดงออกทางโซเชียล วันนี้เราอาจจะนำเสนอศักยภาพบางอย่างของเราความสามารถบางอย่างของเราเผยแพร่ลงไปในโซเชียล อาจจะถูกคำวิพากษ์วิจารณ์ที่รู้สึกว่ารุนแรงและทำให้เสียกำลังใจมากๆ ดังนั้นค่ะ เปิดรับยอมรับแล้วก็นำข้อผิดพลาดมาแก้ไข อย่าไปจมกับคำพูดหรือสิ่งที่เขา feedback ออกมาอย่างนั้นมากกว่านะคะ อีกประเด็นหนึ่งค่ะ ประเด็นที่สามคือดิจิทัลเป็นเครื่องมือที่เราจะพัฒนาตัวเองได้ในทุกๆด้าน ไม่ใช่แค่เราเสพอย่างเดียวเนาะใช้อย่างเดียว เป็นผู้เสพในเรื่องของ ข่าวสารในเรื่องของสิ่งต่างๆที่อยู่บนโลกออนไลน์เขาเรียกไม่ใช่ไถฟีดอย่างเดียวอะค่ะ ต้องเอามาเรียนรู้เอามาสร้างคอนเทนต์เอามาทำประโยชน์มาสร้างรายได้ได้อย่างยุคนี้หลายคนเป็น content creator หลายคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์หลายคนเป็นยูทูบเบอร์เป็น TikToker เนี่ยค่ะเรากำลังปรับตัวในยุคดิจิทัลแล้วเราสามารถหาเงินจากอากาศได้จากยุคดิจิทัลแบบนี้ค่ะเราสามารถที่จะหาเงินได้ด้วยการพัฒนาตัวเองแบบนี้เขาเรียกว่าใช้ดิจิทัลเป็นเครื่องมือไม่ใช่ใช้เสพอย่างเดียวกลายเป็น ผู้ที่สามารถสร้างรายได้ด้วยตนเองอย่างครูจินเองค่ะตอนนี้เป็นยูทูบเบอร์อยู่ หลายๆสิ่งที่เป็นคอนเทนต์ลงในยูทูบเบอร์ตอนนี้มีรายได้จากยูทูบเบอร์เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป
ครับ
นี่คือสิ่งที่เรามองว่าดิจิทัลมีประโยชน์ไม่แค่เราไม่แค่เสพสื่ออย่างเดียวใช้สื่อนั้นให้เป็นประโยชน์อ่านี่คือหนึ่งสิ่งที่ที่เห็นชัดเจนว่าจากจากงานจากงานหลักและมีงานที่เป็นอยู่ในโลกออนไลน์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนเนี่ยสามารถทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนี่คือเรียกว่า Growth Mindset ของแท้เลยค่ะทำให้การเงินเรามั่งคั่งมากขึ้น อันที่สี่ค่ะประเด็นที่สี่คือเรียนรู้จากคนเก่งทั่วโลกในเมื่ออย่างที่เราคุยกันว่ามีคนเก่งมากมายเลยที่แสดงตัวตนแสดงศักยภาพความสามารถอยู่ในโลกโซเชียลมากมายเราสามารถเรียนรู้จากเขาได้ทางออนไลน์แบบนี้นี่คือข้อดีข้อดีของโลกยุคดิจิทัลเลยค่ะและอีกหนึ่งประเด็นค่ะยอมให้ตัวเองลองถูกลองผิด ประเด็นที่ห้าลองถูกลองผิดค่ะเช่นขายของออนไลน์ ทำคลิปวิดีโอทำคอนเทนต์ปรับตัวเรียนรู้ลองถูกลองผิดบางคนค่ะขายของไม่ได้เลยในช่วงแรก เริ่มท้อแท้ Growth Mindset เริ่มหายไปละ เออ ได้เท่านี้ก็เท่านี้แล้วเนาะ ไม่สู้ละ ปิดช่องดีกว่า หรือไม่ไลฟ์ละ ไม่ขายละ หลายคนค่ะ โอ้ยสู้ ฉันต้องทำให้ดีขึ้น ทำให้ดีขึ้นในทุกๆวัน เราต้องมี Growth Mindset ขายจากที่มีคนติดตาม สิบ คน ไปเรื่อยๆ เป็นพัน เป็นหมื่น เป็นแสน มียอดขายขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ แบบนี้ค่ะ อันนี้สำคัญมากที่สุด อีกหนึ่งประเด็นค่ะ ในการปรับตัว Growth Mindset กับยุคดิจิทัล คือฝึกคิดบวกมากๆ เวลาทำไม่ได้อย่าโทษตัวเอง ให้เปลี่ยนประโยคเป็นว่าฉันทำไม่ได้ตอนนี้ แต่ว่าฉันกำลังฝึกให้มันดีขึ้นอยู่ ฉันกำลังจะทำให้มันดีขึ้นอยู่ แทนกับว่าฉันไม่เก่ง ฉันทำไม่ได้ แทนประโยคนี้ไปค่ะ สุดท้ายแล้วสรุปแนวทางแบบนี้ค่ะ คุณโทนี่ค่ะ ในส่วนของการปรับตัวการประยุกต์ใช้ Growth Mindset กับยุคดิจิทัล คือเรียนรู้ให้ไว ปรับตัวให้ไว ไม่กลัวการล้มเหลว และใช้เทคโนโลยีเป็นครู ใช้เทคโนโลยีเพื่อหางาน หาเงิน และเสริมศักยภาพของตัวเองค่ะ นี่คือสิ่งที่จะต้องจำเป็นต้องใช้ อีกหนึ่งประเด็นที่อยากจะคุยกับคุณโทนี่ก็คือ พอมันมาในยุคดิจิทัลค่ะ เมื่อสักครู่เราพูดกันในเรื่องของความสามารถทักษะต่างๆ ที่เราจะทำให้เราพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป กับเรื่องของจิตใจ อ่า ถ้ามาในยุคดิจิทัลแบบนี้ จะมีหลายสิ่งหลายอย่างมากที่ทำให้เรารู้สึกว่าใจเราห่อเหี่ยว ใจเราคิดลบ mindset ข้างในเราไม่ดี นี่คือหนึ่งสิ่งหนึ่งประเด็นที่อยากจะให้ค่อยๆใช้ Growth Mindset ปรับใจตัวเอง วันนี้โลกโซเชียลมีเยอะแยะเลยเนาะ มีเรื่องของการบูลลี่กัน
ใช่
มีเรื่องของการวิจารณ์กัน
ครับ
มีเรื่องของการคอมเมนต์กัน มีเรื่องของการสาดโคลนใส่กัน
อืม
มีเรื่องของการถกเถียงประเด็นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นการเมือง ไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่เป็นกระแสร้อนแรงที่มันสร้างผลกระทบต่อ ต่อหลายๆคน แล้วมันมีความคิดลบในการที่สื่อสารกันในโลกโซเชียลอะค่ะ วันนี้เลยอยากให้กลับไปดูแลใจตัวเอง สร้างทัศนคติเชิงบวกก่อน ถ้าเรามีทัศนคติเชิงบวก เราจะไม่กระทำสิ่งนั้นที่เป็นการส่งพลังงานลบให้กับคนทั่วโลก อันดับแรกเลยค่ะ ใช้เรื่องของบุคลิกภาพภายในก่อน การปรับ mindset ตัวเอง เริ่มต้นจากคำว่าใจเย็นก่อน
อืม
อ่า คำแรกเลยค่ะ
สำคัญเลยนะครับ
สำคัญมาก ใช้สติเลย ใจเย็น ทำอะไรใจเย็นๆ คิดก่อน ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งที่จะใช้โซเชียลไปในทางที่เป็นการส่งพลังงานลบให้คนอื่น อันที่สองค่ะ ที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งหรือการวิจารณ์ในเชิงลบในโลกโซเชียลกัน ก็คือเห็นอกเห็นใจผู้อื่น
อืม
อ่า สองใจแล้วนะ อันดับแรกใจเย็นก่อนเลย
ครับ
ช้าๆ อย่าเพิ่งทำ อย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งด่วนพิมพ์ อันต่อไปค่ะ คือเห็นอกเห็นใจคนอื่น ลองดูว่าถ้าเราวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ออกไป เราคอมเมนต์แบบนี้ออกไป คนที่ถูกคอมเมนต์เขาจะรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ
ใช้ความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ประเด็นต่อไปค่ะ เรื่องของการปรับ mindset ข้างในของตัวเอง คือมีเมตตา เออ เรา เรารู้สึกสงสารเขา ถ้าเราทำแบบนี้ไปเนี่ย เราให้ความเมตตาเขาดีกว่า สงสารเขาดีกว่า อย่าทำแบบนี้เลยในการที่เราจะคอมเมนต์หรือแชร์สิ่งต่างๆที่เป็นผลลบต่อ ต่อคนที่จะได้รับผลกระทบ เมตตาเนาะ ต่อไปค่ะ ให้เกียรติทุกคน อ่า นี่สำคัญมากๆประเด็นนี้ เราต้องเริ่มจากใจเราก่อนค่ะ เริ่มจาก mindset ของเราก่อน ให้เกียรติทุกๆคน แล้วเราจะไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคล เราจะไม่ละเมิดพื้นที่ส่วนตัวของทุกคนในโลกโซเชียล และประเด็นที่ห้าคือ ไม่ตัดสินใครก่อนค่ะ อย่าใช้อคติในการตัดสินคนอื่นในโลกโซเชียลหรือในยุคดิจิทัลแบบนี้ ให้ศึกษาให้ดีถึงตัวตนและความเป็นคนของเขาก่อน แล้วค่อยตัดสิน ดังนั้นมันก็จะไม่เกิดกรณีของการคอมเมนต์ไม่ดี แชร์ไม่ดี หรือทะเลาะวิวาทกันเกี่ยวกับประเด็นร้อนๆในสังคมที่เรามีความเห็นต่าง มีความคิดต่างแบบนี้ค่ะ นี่คืออยากจะฝากทุกท่านไว้ในห้าประเด็นนี้ คือเรื่องของใจเย็น เห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีความเมตตา ให้เกียรติคนทุกคน และไม่ตัดสินใครก่อน อย่าใช้อคติส่วนตัวในการตัดสินผู้อื่นค่ะ
ครับ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
ฟังมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ก็ใดๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะคิดว่าคำว่าใฝ่รู้เนี่ยยังคงสำคัญในทุกยุคทุกสมัยนะครับ
อืม
แล้วก็ไม่ว่าเทคโนโลยีเนี่ยจะก้าวไปไกลแค่ไหน ถ้าเรามีทัศนคติที่เปิดรับการเปลี่ยนแปลง เราก็จะอยู่ได้อย่างมั่นคง และก็มีความสุขไปพร้อมๆกัน ครูจินสรุปแนวทางของ Growth Mindset กับยุคดิจิทัลให้อีกสักนิดนึงครับ
อันดับแรกเลยนะคะ แนวทางแรกคือ พร้อมจะเผชิญกับความท้าทาย ใฝ่เรียนรู้ตลอดเวลาค่ะ อ่า ประเด็นที่สองคือ พยายามทำทุกวันให้ดีขึ้น ให้ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกๆวัน และประเด็นที่สามใช่ไหมคะ ลงมือทำทันทีค่ะ อย่าใช้อคติ เช่น เฮ้ย ทำไม่ได้หรอก จะทำแล้วดีเหรอ ดีหรือเปล่าที่จะทำ ลงมือทำก่อนเลยค่ะและประเด็นต่อไปคือเปิดกว้างต่อคำติชม เปิดรับคำวิพากษ์วิจารณ์ของทุกคนที่มีประโยชน์กับเรานะคะ และสุดท้ายท้ายที่สุดค่ะ มองว่าทุกทักษะของเราเรียนรู้และพัฒนาได้ พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นได้นะคะ ทุกๆทักษะ อยากจะฝากคุณผู้ฟังแบบนี้ค่ะว่าในยุคดิจิทัลขอให้ทุกคนมีมากกว่าหนึ่งทักษะ เช่นทักษะการคิดวิเคราะห์ ทักษะการสื่อสาร ทักษะเรื่องของการทำงานเฉพาะทางของเรา hard skill ทั้งหมด หรือทักษะความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ หรือแม้กระทั่งทักษะการขายของ ทักษะการใช้โซเชียลมีเดียทั้งหมด ทักษะต่างๆที่เรามีอะค่ะ แบ่งเป็นแบบนี้คือทักษะแบบ hard skill ก็คือความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านของเรา
ครับ
เช่นอย่างอย่างครูจินเนี่ยมีความเชี่ยวชาญเรื่องของการเขียนบทโทรทัศน์ มีความเชี่ยวชาญเรื่องของการ เป็นวิทยากร มีความเชี่ยวชาญในการจัดรายการวิทยุ มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของถ่ายภาพ นี่คือตัวของ hard skill ที่ที่เราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ และตัว soft skill ค่ะ คือการทำงานร่วมกับคนอื่น เช่น ทักษะการทำงานเป็นทีม ทักษะการคิดสร้างสรรค์ ทักษะการยอมรับซึ่งความคิดเห็นของผู้อื่น ทักษะในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลที่รู้จักการปรับตัวแบบเนี้ย
ครับ
คือให้มีทั้ง hard skill ที่เป็นความเชี่ยวชาญของตัวเอง และ soft skill คือทักษะต่างๆ ที่สามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้ เท่านี้ค่ะ เราจะมีความสุขมากๆในยุคดิจิทัลแบบนี้ค่ะ
ครับคุณผู้ฟังครับสิ่งที่โลกดิจิทัลต้องการไม่ใช่คนที่รู้ทุกอย่างครับแต่ก็คือคนที่พร้อมจะเรียนรู้และพัฒนาได้เสมอและสิ่งนี้เองที่เรียกว่า Growth Mindset วันนี้ขอขอบพระคุณครูจินมากๆครับสำหรับคำแนะนำที่เข้าใจง่ายแล้วก็ใช้ได้จริงอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้าจะเป็นหัวข้ออะไรนะครับอย่าลืมมาติดตามกันได้ในรายการก้าวตามกันวันนี้ผมโทนี่กิติกรและครูจินจินวลาลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ